กราบสวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และเราอยู่กันในเกม Cabal Mobile Server ฟิลิปปินส์นั่นเอง และวันนี้เราอยู่ในช่วงเส้นทางเศรษฐี อี พี ที่สองนั่นเองสำหรับวันนี้ครับดันที่เราจะมาลงนะมีคนโพสต์กันบ่อยๆมากเลยนะครับว่าดันเนี้ยมันหาเงินได้นะเพื่อนๆแต่มันจะต้องเล่นมือนะมันจะต้องเล่นมือนะครับผมสำหรับดันนี้นะครับผมก็แค่ย่อยนะครับสำหรับดันก๊อปปี้วัวเดี๋ยววันนี้ครับดันมัน ห้าแสน เดี๋ยวเรามาดูนะว่าวันนี้เราจะได้กำไรหรือเปล่านะครับเราซื้อมาเลย ห้าแสน โบ๊ะ นะครับผมปะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับดันนี้นะหลักๆที่เขานะครับอยากได้กันนะครับก็คือจะเป็นนะครับดอกแดงดอกฟ้านั่นเองดอกแดงตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น นะครับผมส่วนดอกฟ้านะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผมประมาณนี้พูดง่ายๆว่าถ้าเราลงแล้วเรา drop เพียงแค่ดอกแดงกองเดียวเรากำไรแล้วนั่นเองซึ่งผมบอกเลยว่าดันตอนนี้มันไม่มีดันไหนที่มันได้กำไรอ่ะเพื่อนๆเอาจริงๆนะพูดตรงเลยนะครับดันนี้เขาบอกว่าหาเงินได้เหมือนกันนะครับสำหรับดันนี้เดี๋ยวเราพามาดูดีกว่าว่าครึ่งชั่วโมงนะครับผมดันนี้มันจะลงได้ครึ่งชั่วโมงนะครับจะลงตรงจุดนี้เลยนะครับนี่แต่วันหนึ่งเราจะลงได้แค่เพียงห้ารอบเท่านั้นนะครับผมไปเรามาลุยกันเลยครับสำหรับดัน Copy Luna Station นั่นเองครับผมไป เราจะไม่สนใจกล่องอะไรทั้งสิ้นนะครับเราจะไปตรงวัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะจุดหลัก point หลักจริงๆคือเราจะต้องยิงวัวนะครับเราจะต้องยิงวัวแล้วเราก็ย่อยของย่อยของย่อยของนั่นเองนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปดูกันตรงวัวกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ point หลักก็คือตรงนี้เลยนะก็คือเรานะครับผมจะทำการยิงวัวนะครับผมให้นี่แล้วก็เขาเก็บของนะสังเกตดีๆมันจะได้ของพวกไอเนี้ยเยอะมากนะครับของพวกไอเนี้ยเราต้องตั้งเก็บไว้ แต่เราบอกไว้ก่อนแล้วเราจะต้องย่อยนะ เราจะต้องย่อยเลยครับผมยัดเก็บทุกอย่างที่มันขวางหน้า ไม่ว่าหน้าไหน เพราะเราจะต้องย่อยนะครับเราจะต้องย่อยนะครับ เราก็กดมือแล้วก็ออโต้ไปเลยแล้วเราก็ย่อยไปครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เราไม่ทำอะไรเลยเรามีหน้าที่คือย่อยอย่างเดียว ปุ๊บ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  อย่างเงี้ยทำเงี้ยไปเรื่อยๆครึ่งชั่วโมงถ้าจริงๆบางทีสำหรับหลายๆคนนะครับเวลาเนี่ยเราเราลงแล้ววัวมันยังไม่เกิดอ่ะเราสามารถไปจบเขาเรียกว่าไปจบตอนสุดท้ายก่อนได้นะแต่เราไม่ต้องออกนะครับไม่ต้องออกเราทำได้อยู่นะ สำหรับใครที่แบบสายงกๆหน่อยนะแล้วก็ตีทิ้งไว้นะครับเรามาตีปุ๊บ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  ตัวที่สามแต่ตัวนี้เราตีเสร็จเราไม่ต้องตีกล่องนะครับเพราะตีกล่องมันจะจบนะ ห้ามตีกล่องนะครับห้ามตีกล่องนะอ่ะกล่องปุ๊บเสร็จปุ๊บก็เดินกลับไปตรงวัวครับ มาอยู่นี่กันครึ่งชั่วโมงแต่มันจะน่าเบื่อหน่อยๆนะเพราะว่ามัน damage เราเยอะเราเวลาเรายิงแล้วมันจะแรงนะครับ วัวมันจะเกิดไปค่อยทัน ไปแล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบกันดีกว่าว่าเราได้ทั้งหมดดอกแดงทั้งหมดกี่กองนะครับผมแล้วว่ามันมันคุ้มกับครึ่งชั่วโมงที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับผมไป นี่ครับตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับจริงๆเราตีกล่องไปแล้วอะเราไม่จำเป็นต้องไปเร็วขนาดนั้นก็ได้ครับเราเอาเอาให้มันแบบเยอะที่สุดที่จะทำได้ก็ได้นะไม่ต้องแบบรัวๆขนาดนั้นนะครับสารสักให้เหลือแต่ถ้าเสาหมดแล้วก็ไปก็ได้จริงๆมันก็ไม่ต้องแบบอยู่ให้แบบเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับยิงเข้าไปเรายิงเข้าไปอาชีพปืนอ่ะดีนะมันเปลี่ยนแบทสามแบทสองได้แบทสามแบทสองได้นะครับมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ เหลือสักประมาณสักยี่สิบวิผมว่ายี่สิบวิวิ่งทันอยู่ แล้วเราก็ไปจบดันกันนั่นเองครับ ไม่ทันยิงปุชาวเรียบร้อยได้หินชัดเค ถือว่าเราคุ้มอยู่นะ ถือว่าผมดวงดีวะเนี่ย ปะ เราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปย่อยเซตสุดท้ายที่เราไปเอากันก่อนมา นี่คือที่เราได้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับอันนี้คือเราได้มาทั้งหมด กองกว่าๆนะครับกับอันนี้นะครับสองกองแต่ผมว่าอันนี้น่าจะขายไม่ได้นะครับน่าจะขายไม่ได้ เป็นตีเป็นสองสามหมื่นแล้วกันนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราได้มาเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาก่อนได้หินเหลืองสองเม็ดนะครับผมทั้งหมดครับสองแสนห้ากว่านะครับผมกับอันนี้ นะครับพวกฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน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  อัปเกรดคอพีท นี่ไงเนี่ยเราโดนดักนะเพื่อนๆระวังกันดีๆอันนี้คือเราโดนดักนะครับผมเราโดนดักนะอย่างเกลียนเลยเราเจอเกลียนตอนหน้า stream แล้วเนี่ย ปกติราคามันห้าแสนสี่นะเพื่อนๆอย่าไปทะลึ่งขายราคานั้นนะ บวกนะครับห้าสี่เก้าเก้าหนึ่งศูนย์นะครับนี่เกือบโดนเกลียนโชว์ stream แล้วงานเรากูนะครับ ส่วนอันนี้ครับหนึ่งร้อยอันจะบวกอีกสี่ครับผมบวกสี่ห้าสี่หกห้าศูนย์นะครับผมแล้วก็บวกกลับครับ เท่ากับว่าเราได้มาทั้งหมด สอง เอ็ม เลยครับลบกลับไป ห้าแสน นี่ เท่ากับว่าเราได้กำไรมาทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพัน นั่นเองถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะเพื่อนๆจริงๆเวลาเราปล่อยอ่ะเราก็แค่ปล่อยบอทไว้ก็ได้ครับแล้วเราก็มาย่อยจริงๆมันประมาณสัก สี่ห้า นาทีอย่างเงี้ยมามาย่อยทีนึงก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องแบบอยู่จอเฝ้าขนาดนั้นก็ถือว่าถือว่าโอเคอยู่นะครับส่วนในพวกนี้ขายได้ไหมอันนี้ผมผมว่าน่าจะขายไม่ได้นะหรือเปล่าหรืออาจจะขายได้ยังไงใครมีประสบการณ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ฝากบอกดอกได้นะครับว่าไอ้ใบพวกนี้มันขายได้ไหมแต่ราคาก็แพงอยู่นะ ราคาก็แอบแพงอยู่นะแต่ละอัน นะครับถ้าขายได้หรือขายไม่ได้ไงสามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่ชัวร์เพราะว่าผมก็ขายของประมาณพวกนี้อยู่นะครับก็เลย เลยไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้วางขายแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะครับยังไงหนึ่งไปและฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยเดี๋ยวผมพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคอนเทนต์เส้นทางเศรษฐีนั่นเองครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ